ดังนั้นในภาวะวิกฤตแบบนี้มันมีความท้าทายเนาะเกิดขึ้นมากมายมันมีโอกาสอยู่ด้วย แต่คนที่มีทักษะของผู้นำประสิทธิผลสูงเท่านั้นครับที่จะนำพาทีมงานก้าวข้ามวิกฤตนี้ได้และทำให้องค์กรเติบโตแบบสวนกระแสนะผมเน้นนะ เติบโตแบบสวนกระแสครับ ดังนั้นต่อไปนี้คือคำแนะนำครับทักษะที่ผู้นำต้องมีเมื่อต้องบริหารทีมในภาวะวิกฤตเรามาดูกันว่าเรามีกี่ข้อนะเดี๋ยวพิมพ์มาเลยว่ามีกี่ข้อข้อ1ครับ1เรามี self inspiration นะครับจัดการตัวอารมณ์ตัวเองได้อย่างดีนะฮะมีแรงบันดาลใจในการทำงาน อันที่2ครับเราสามารถ building trust and safe space ทำให้ทีมงานรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจต่อกัน นะบางคนอาจจะไม่ไว้ใจทีมว่าเอ๊ะตกลงทีมฉันทำงานหรือเปล่าวะ นั่งอยู่แอบอยู่บ้านทำอะไรหรือเปล่าคือเราไม่ trust กันอย่างนี้ก็แปลว่าไม่มีข้อนี้นะครับ อันที่3ครับเรามีทักษะในการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมแม้ว่าจะต้องเป็น remote work นะฮะ อันที่4ครับเราสามารถ coaching ดึงศักยภาพของทีมงานออกมาได้หรือเปล่าในช่วงนี้นะฮะ อันที่5ครับเราสามารถใช้เครื่องมือทางออนไลน์เนี่ย บริษัทบริหารกับทีมงานได้หรือเปล่าในขณะที่อยู่ไกลกัน นะฮะ อันที่6ครับเราสามารถใช้การเจรจาต่อรองเนี่ยเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามเป้าหมายได้ไหมนะฮะ เราอาจจะได้เคยเรียนพื้นฐานไปแล้วแต่ว่าเราทำได้อย่างมีทักษะดีพอหรือยัง อันที่7ครับ เมื่อต้องตั้งเป้าหมายในสถานการณ์ไม่แน่นอนแบบนี้เรารู้จัก OKR และทำให้มันเกิดการติดตามผล ได้อย่างชัดเจนหรือยังทีมงานเราทำเป็นหรือยังนะฮะ ข้อที่8ครับเรามีทักษะ ภาวะผู้นำแบบใหม่ไหมที่เราดึงดูดคนเก่งเข้ามาหาเราและช่วยให้คนเก่งทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพคือต้องบอกว่าผู้นำยุคใหม่นะไม่ใช่ผู้นำที่ตัวเองเก่งคนเดียวครับแต่เป็นผู้นำที่สามารถสร้างพื้นที่ให้คนเก่งทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ8ทักษะนี้นะฮะมันจะอยู่ในคอร์สชื่อว่า The Essential Leadership Beyond Crisis ครับ โดยวิทยากรจาก Learning Hub ทั้ง8ท่านข้อดีของ Live Training คืออะไรหลักๆมันมี3ข้อครับ อันที่1ก็คือว่าเราได้คุยกันเหมือน Real Time เนาะสงสัยตรงไหนยกมือถามพูดคุยกันได้เลย Real Time อันที่2ครับเราทบทวนย้อนหลังได้หมายความว่าถึงเราเข้ามาไม่ทันหรือเราเรียนแล้วไม่เข้าใจเราไม่พลาดประเด็นสำคัญเราดูย้อนหลังได้ และอันที่3ครับเชื่อไหมครับว่าเท่าที่ผมลองมา Live Training เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าเรียนปกติ3เท่าครับแต่ได้เนื้อหาเท่าเดิมแม้ว่าเราจะไม่เจอหน้ากันสดๆมันอาจจะไม่ได้แบบ classroom แต่เนื้อหาเราได้เต็ม max เลยครับ แล้วเราเรียนจบด้วยเพราะเราได้เรียนกันแบบเห็นหน้าแบบนี้ นะครับตอนนี้ครับองค์กรต่างๆเริ่มติดต่อ Learning Hub เข้ามาแล้วเพื่อจะจัด Live Training แบบนี้นะฮะ มารอคิวกันแล้วครับตอนนี้ต้องบอกว่า Live Training เป็นกระแสในช่วงวิกฤตและอยากให้ทุกคนได้ทดลองเรียนกันแบบนี้จริงๆนะฮะ เราจะจัดกันแบบนี้ครับ8คอร์ส8สัปดาห์โดยเราจะเรียนทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับตลอด8อาทิตย์ในเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครั้งละ2ชั่วโมง1คอร์สเรียน2ครั้งครับและสำหรับองค์กรสมมติว่าเห็นดีลนี้แล้วสนใจอยากส่งคนมาเรียนนะครับถ้าเกิน5คนขึ้นไปติดต่อมาหลังไมค์เดี๋ยวเรามีดีลพิเศษให้สำหรับองค์กรด้วยนะครับอยากให้ทีมงานได้เรียนก็ยินดีครับ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำกันใน8สัปดาห์ซึ่งพวกผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ